เออไปแล้ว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 โหมันได้ที่วิ่งเว้ยจิ๋ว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 ไม่ขึ้นบ่อปลาลูกเฟิร์นเฟิร์นเราออกมาเปล่าเฟิร์นนะสวัสดีค่ะสวัสดีโอ้อันนี้อันนี้จะขูดหูไหมจะขวดไหมเออ
เราอะไปหน้าย่นใส่เขาและตัวเองก็นิสัยดีอะไรหรอก
เราก็ป้องกันตัว
จิ๋วอ่ะจิ๋วก็เฉยแล้ว
เออ
จิ๋วก็เฉยแล้วเออเออทำเป็นหนีตัวเองก็ชอบเลียหน้าผันษานะลูกนะเฟิร์นเล่นกับป้าดีกว่าเฟิร์นเล่นกับป้าเออหือเฟิร์นเล่นกับป้าหน่อยมาเอ้ยตัวนิดเดียวเองตัวเท่ากับตัวเท่ากับบีบีอ่ะแต่บีบีมันขนบีบีมันขนเยอะเห็นไหมนี่พี่เฟ่พี่เฟ่ไม่สนแล้วพี่เฟ่ไปละพี่เฟ่อยากลงอย่าลงน้ำนะลูกโอ้ยดูป้าบ้าโอ้ใช่ใช่ไม่ทำหรอกพี่เฟ่ร้อนนี่เดี๋ยวเราก็ไม่เป็น
และก็เหมือนเดิมเมื่อถึงบ้านอีจิ๋วไม่ยอมลงค่ะ
อ้าวถึงบ้านแล้วไม่ลงไปหาพี่เพร์ลหรอมาเร็วมาอึ๊บไปลงไปหาพี่เพร์ลแล้วพี่เพร์ลรอแล้วอ่าลงทางนี้เหรอลงนี้ลูกมาอึ๊บอึ๊บตรงนี้มันต่ำกว่าอึ๊บอ่ามา take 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 เร็วเร็ว take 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 มามามาเร็ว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 ลงมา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 อ่าเร็วลงมาอึ๊บอึ๊บเก่งเก่งเก่งทีโดดน้ำโดดแหยงแหยงแหยงเลยฉี่ก่อนแล้วขึ้นไปหาพี่เพร์ลเร็วเร็วไปฉี่ก่อนไปฉี่ก่อนลูกฉี่ไหมไปเร็วฉี่มาแล้วไงไปไปฉี่ก่อนเร็วคนเก่งเย้ไปไปขึ้นบ้านเลยนะขึ้นบ้านเลยขึ้นบ้านเลยไม่ต้องไม่ต้องปากันแล้วมามาเร็วเร็วเร็วหาพี่เพร์ลกันเร็ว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 เออเอาหนมไปฝากพี่เพร์ลด้วยนะเอาหนมไปฝากพี่เพร์ลด้วยไหนหนมเอาหนมไปฝากพี่เพร์ลถุงนึงอ่ะเร็วเร็วเร็วมาเอาหนมไปฝากพี่เพร์ลด้วยอ่ะหยิบมานี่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 ไปหยิบหนมมาอ่ะหยิบมาลูกนี่ไงแม่อนุญาตอ่ะหยิบมาถุงนึงไม่ได้เลยอนุญาตไม่ได้ต้องจับให้อย่างนี้อ่ะไปไปขึ้นบ้านเออพี่เพร์ลคิดถึงแล้วพาไปเปิดหูมาเปิดตาหน่อยนิดนึงค่ะจะได้รู้จักโลกภายนอกบ้างไปพี่เพร์ลเอาหนมให้พี่เพร์ลแล้วเอาหนมไปฝากพี่เพร์ลก่อนอ่ะพี่เพร์ลถือหนมไปลูกน้องเอามาฝากอ้าวอ้าวอ่ะเอาหนมไปนั่นแหละเนี่ยหยิบไปเออไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านไปเย็นๆแม่เช็ดตัวน้องก่อนเออแม่พาน้องไปหาพี่เฟ่พี่เฟอร์น้องพี่เฟิร์นมาอ่ะกินขนมแม่ให้ลงไปกินข้าวมั่งพี่เพร์ลก่อนอ่ะอ่ะไป เดี๋ยวแม่ลงไปกินข้าวก่อนนะ เลย บี หนึ่ง บี สอง นี่ เข้าที่ <laughs> ยักหน้าทำไม อ่าไปพี่เพลินเข้าที่ นี่ <laughs> จิ๋วเขาก็จะนั่งที่เขาก็จะนั่งท่าประจำของเขา นี่ได้เสื้อใหม่จากพี่ลิชชี่มาเห็นไหมเนี่ย นะ เสื้อใหม่มาเห็นปะน่ารักตัวสีฟ้าสดใสเลย เห็นปะประหยัดตังค์แม่ไปเยอะเลย ไม่ต้องซื้อเสื้ออีกนานเลยเนี่ย ได้มาเป็นกระตักอุ้ยใช่ปะใช่เสียงป้าเปล่าจิ๋ว ป้ามาแล้วไปดูดิ เฮ้ยทำหน้ามันๆหน่อย ไปดูสิพาเพลินใช่ป้าเปล่า แม่ไปดูก่อนนะใช่ป้าเปล่า ไหนไหนไหนใช่ป้าป่ะใช่ป้าป่ะเขามาทำอะไรอ่ะมาทำอะไรมาทำอะไรอ่ะมาทำอะไรมาทำอ่ะพาเพลินหันษา ขึ้นโซฟาก่อนเร็วอึ๊บมาพี่เพลินขึ้นโซฟาก่อนมา เร็วเร็วมาอ่ะจิ๋วจิ๋วเก่งมากเอออ่ะจิ๋วนั่งคอยจิ๋วนั่งอ่ะพี่เพลินไปแล้วไปนั่งขึ้นโซฟาให้แม่ก่อนเร็วอึ๊บมา เออให้ขนมไม่ต้องมองมาเร็วขึ้นไปทำตามคำสั่งก่อนเร็วอึ๊บมา มาเร็วเร็วขึ้นโซฟาก่อนเร็วเร็วเร็วน้องรอแล้วเร็วพี่เพลินลุกอึ๊บ ทำไมให้หยิบขนมก่อนหรออ่ะงั้นนั่งคอยนะนั่งคอยนะ นั่งคอยนะพี่เพลินไปขึ้นโซฟาก่อนเร็วอึ๊บ อึ๊บมาไปนั่งกับน้องเร็วเร็ว มานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โซฟาโซฟาเอาเร็วอึ๊บพี่เพลินขึ้นเออจิ๋วมา จิ๋วมา จิ๋วขึ้นโซฟาก่อนอ่ะแบ่งที่ให้น้องด้วยอ่ะจิ๋วอึ๊บอึ๊บมา จิ๋วขึ้นมาก่อนเออ <laughs> เมื่อไหร่ ไม่ต้องไปดูทีวีขนาดนั้น ไม่ต้องขนาดนั้นเอานั่งคอย เอาท่านี้เหรอเอาท่านี้เหรอ มันจะได้เหรอแบบเนี้ย จิ๋ว มานั่งดีๆนั่งดีๆนั่งคอยคอยอ้าวหันษาขึ้นไปก่อนงั้นอด ขึ้นมาขึ้นมานั่งข้างพี่เพลินลุกมานี่ อึ๊บเออคอยคอยนะคอยเก่งมากอุ้ยเก่งจังเลยไอ้ยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆเอาให้มาหาวอันหนึ่งสองสาม อ่ะแม่หยิบขนมละ อ่ะแม่หยิบขนมละเอาคอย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 พี่ คอยอ่ะพี่เพลิน อ่ะแจกขนมก่อนนอนเอาจิ๋วอ่ะไป ไปได้คนละหนึ่งชิ้นโอเคเก็บแล้วคนละหนึ่งชิ้นไปเข้าที่เข้าที่นะแม่ก็ปุกขนมไปเก็บก่อนอ่ะพี่เพลินลงมา เร็วลงมาได้แล้วไปนอนรอป๊า ไปนอนรอป๊าไม่มีแล้วมือเปล่าก็กินเหรอ อ่ะลงมาคนสวยลงมาคนสวยลงมาคนสวยลงมาโอ้ยคนสวยอ่ะไปดึงขนพี่เพลินเห็นไหม เอามา ดูมัน ไอ้จิ๋ว ยังอีก ดูมัน ดูคุกวงไหนคุกวงไหนเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะพอแล้วพอแล้วลงมาไม่เอาหรรษาหยุดจบ จบไถไถ ไถไถ พอแล้วยังยังแน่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  เอาตูดเอาตูดชวนเล่นชวนเล่น เอาลงมา ลงมา หลอกล่อพี่สุดฤทธิ์ ลงมาหรรษา ยัง อ่ะพาเพลินลงมาแม่หรรษาลงมาพาเพลินลงมา ดูมันนะ แสนซนแสนซนแกล้งพี่เพลินเขาหน้าสวยๆเขากลายเป็นหน้าดุเห็นไหมเนี่ย เออ ขี้แกล้ง ชวนพี่เล่น เสร็จแน่เสร็จแน่เสร็จแน่ ไม่ต้องนอนแล้วแม่โอ๋อะ ไม่ต้องนอนแล้วไม่ต้องนอนแล้ว เป็นสนามมวยไปแล้ว น่ะ จิ๋วเบาได้เบานะจิ๋วอ่ะพี่เพิร์นเขาเล่นเขายังอยากอุ๊ยใครมาใครมาป๋ามาแล้วป๋ามาจัดการป๋ามาจัดการเร็ว ป๋าเข้ามาเลยเร็วๆลูกลูกซนแล้วป๋า
ทำไมทำแบบนี้ฮะ
เออเออเออป๋ามาแล้ว
อืม แย่งทุกอย่างแย่งทุกอย่างเสื้อเหมือนกันแล้ว
เออเออ
ทำไม่ได้แล้วพาเพลิน
<laughs>
ภาษา
อ่ะพี่เพิร์นเอาอะไรไปให้ป๋าลูกเอาอะไรไปให้ป๋า ไม่ให้หรอกจะไปนอนรอบนนู้นละ อ่ะพี่เพิร์นไม่หาป๋าเหรอลูก
นะ
ไม่ละเล่นลูกบอลละ
นี่ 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 เสื้อเหมือนกันเลย
ใช่เสื้อพี่พี่พี่เฟ่พี่ลิชชี่ น่าจะเป็นของพี่ลิชชี่กับพี่แทมมี่ไหม เออ <laughs> ดู แล้วแล้วป๋าเขามองหน้า เออเออเนี่ยมันเล่นกับตาขี้แยะ
จ๋า
เออ
ทำไมแย่งพี่เขาทำไม
นั่นสวยแล้วนั่น
ฮะ
สวย
แย่งพี่เขาทำไม
สวยแล้วเออ สวยแล้วเออ
เออของตัวเองก็มีให้
ใช่แย่งพี่เขาพี่เพิร์นเขาไปแทะบอลแล้ว นี่เห็นปะ
พี่เฟิร์น
พี่เพลิร์นได้ได้โอกาสไงเล่นลูกบอลแล้ว
วันนี้หนูไม่ได้เล่นกับป้าเลย
เออพี่เพลิร์นป้าเขาบอกหนูไม่ได้เล่นกับป้าเลยวันนี้
เอาเร็ว มาพาเพลิน
ไม่สน ไม่สนแล้ว